สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสามนอยนะครับมีนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะครับอาจจะนำตัวตัวเลขในรอบเฉพาะกิจนะครับไปเสี่ยงโชค นะครับก็ขอให้มีโชคลาภนะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ในสูตรเม็ดเดียวของเราอ่ะมาแค่ในตัววิ่งลูดนะครับพี่ๆวันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้สรุปผลนะครับเพราะว่าวันนี้ติดธุระนะครับรีบนะครับพี่เราต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ของผมมาในวิ่งเจ็ดเนาะนะครับมาในวิ่งเจ็ดน่าจะในรอบ น่าจะในรอบปกติที่เน้นให้นะครับเนาะถ้าเกิดใครเอาเจ็ดไป ไปจับคู่กับตัวที่ผมเน้นให้ที่ผมบอกไว้ในคลิปนะครับเนาะถ้าเกิดใครฟังในคลิปเมื่อวานเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใครชอบเจ็ดก็เอาเจ็ดไปจับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าประมาณนี้นะครับพี่เนาะถ้าเกิดจับเจ็ดศูนย์ก็เข้าตรงๆเน้นๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ในรอบปกตินะครับ ก็ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากช่องนะครับฝากบ้านนะครับบ้านสนับสนุนช่องของเบาหลองนะครับก็คือบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านนะครับก็ลองแวะเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับ บ้านขุมทองนาคานะครับผมเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ส่วนนะครับแนวทางวันนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับพี่ๆ ตัววิ่งนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ส่วนสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขห้า นะครับผม ให้ไปที่เลขห้านะครับเน้นนะครับในรอบ ปกติ รอง วี ไอ พี นะครับเน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับ สายรูดนะครับผมก็จะมีห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะครับผม ก็เมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มาตรงๆเน้นๆเลยนะครับพี่ๆทั้งตัววิ่งตัวรูดนะครับ สี่สิบนะครับผมตรงๆเน้นๆส่วนแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไปที่ห้าสิบนะครับผม ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด และก็ห้าเก้านะครับพี่ๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบห้านะครับพี่ๆก็ลองเอาศูนย์นะครับมาจับคู่ในตัวที่ผมเน้นได้นะครับ อาจจะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหกนะครับพี่ๆก็จะเป็นหกห้าศูนย์ หก ห้าเก้า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับก่อนออกไปนะครับ ก็รบกวนพี่ๆ เอฟ ซี นะครับถ้าเกิดมีเวลานะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นให้ช่องแนวทางของเราบ่าวหลองด้วยนะครับผมว่าช่วงนี้ในช่องก็รู้สึกว่าจะปิดกั้นนะครับเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านนะครับก็ทักมาว่า คลิปไม่ค่อยเด้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากเพราะอะไรนะครับ ก็ขอให้พี่ เอฟ ซี เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับอย่างที่บอกใครที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะอย่าอย่าลืมเข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี มีโชคกันนะครับผมกราบสวัสดีครับ